เอาอีอึ่งตัวน่ะมันไปหยัง
ผู้สาวผู้สาวสาว
เออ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 
สาวกินเบียร์
ใส่ผู้ว่าวนี่หลงความงามของเอิงนี่นี่ อุ้ย กี่ทีไปมาอีกรอบก่อน
สาวกินเบียร์สาว โอ้มาอีกแล้ว สาวขี้ไก่อะไรเรือเท กินเบียร์กินเบียร์ มาอีกแล้วสาวงามแท้ สาวกินเบียร์สาวกินเบียร์ไหม
นี่น่ะ
สาวไปกินเบียร์ไป
เออ เจ้ากินเดียวนี่อุ้ยแป๊บนึง
อันนี้ของแท้มัน
โอ้
ของแท้ของปลอมเนี่ย
ย โอ้ย
เบิกเขาเขาจำแนวบันนึง
โอ้ย ชุบมาจับมาโลเลยเลยแม่
ทำแล้วเซียวออกมากินเบียร์
เสียง ชื่อก็ คุ้นคุ้นมา
สาวมาสาวมา
เอาเนี่ยมา
เออเยอะมาแล้ว
เสียงกันคุ้นอีก มาวะ
อีกเรื่องนอกใจกูบ่มากินเบียร์กูเบาดิ
โอเมนนังซาแล้วแม่
แมน แมน แมนแมนนั่งอยู่นี่เห็นบ่ดิ ตัวมึงเอ้ยนอกใจกูบ่ เอาเอานอกใจกูบ่
โอ้ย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 เป็นกัน
นอกใจหอย
โอ้